ครับผมสวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านนะครับมาดูทุเรียนเล็กนะครับซึ่งปลูกได้หนึ่งเดือนเต็มแล้วนะครับผมก็ การเจริญเติบโตก็ดีนะครับผมกำลังไปได้ดีเลยนะครับก็จะมีการแทงยอดนะครับเริ่มเริ่มเริ่มแตกยอดแล้วนะครับรากเริ่มเดินแล้วนะครับก็จะมี ดูได้จากการ ยอดนะครับยอดเดินนะครับรากเดินก็ยอดเดินเหมือนกันนะครับนะครับ ก็ปุ๋ยผมก็จะเริ่มใส่แล้วนะครับผมใส่เริ่มใส่ปุ๋ยอินทรีย์เคมีเล็กๆนะครับสักประมาณสัก สองหยิบมือนะครับรอบๆทรงพุ่มนะครับ ก็เป็นปุ๋ยเคมีอินทรีย์หกสามสามนะครับส่วนหญ้านะครับผมจะไม่ถอนจะไม่นั่นนะครับปล่อยให้เขาได้ได้ รักษาความชุ่มชื้นบริเวณหน้าดินไว้ก่อนนะครับส่วนโคกเนี่ยผมยกแล้วก็ปรุงดินไว้นะครับ สามสี่เดือนก่อนปลูกแล้วนะครับตั้งแต่เดือน มีนาเมษาแล้วนะครับผมก่อนที่จะฝนลงแล้วนะครับยกโคกแล้วก็หมักดินไว้นะครับปรุงดินไว้นะครับ ก็การเจริญเติบโตก็ก็ค่อนข้างไปแนวทางที่ดีแล้วนะครับผมตรงนี้นะครับทุเรียนเป็นทุเรียน หมอนทองนะครับผมปลูกอยู่ที่ตำบลห้วยสะแกอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ เนี่ยนะครับก็เป็นโคกแต่ละโคกที่ผมปลูกแล้วก็ยกไว้นะครับเนี่ย นะครับเนี่ยอันนี้ก็ จะเป็น มูซันคิงนะครับ ก็จะมีต้นที่ งามบ้างไม่งามบ้างนะครับก็ เป็นปกติของทุเรียนนะครับ ต้นนี้ก็ยังกำลัง จะเริ่มนะครับ น่าจะมีการเริ่มแตกยอดบ้างแล้วนะครับเนี่ยยอดน่าจะเริ่มจะเดินบ้างแล้วนะครับผม อันนู้นนะครับก็จะมีไป เรื่อยๆนะครับผมผมก็จะมีปลูกไว้ตรงนี้ ในพื้นที่ของผมเนี่ยก็จะมีปลูกไว้หลายสิบต้นนะครับชุดนี้ก็มีอยู่สามสิบกว่าต้นนะครับเนี่ยอันนี้เราก็หญ้าเราก็จะมีปล่อยให้เขาขึ้นธรรมชาตินะครับก็จะมีดึงบ้างเฉพาะพวกเครือนะครับ อย่างนี้นะครับ อันนี้ก็จะมี เม็ดนะครับทุเรียนเม็ดนะครับเนี่ยทุเรียนเม็ดที่ผมปลูกเม็ดไว้นะครับทุเรียนบ้านเอาไว้สำหรับเสริมขาเขานะครับ เดี๋ยวพาไปดูเรื่อยๆนะครับอีกหลายๆต้นนะครับ เนี่ยครับเห็นไหมครับผมจะ เดี๋ยวก็จะเอามีดมาหวดหวดหญ้าออกนิดหน่อยนะครับแต่ว่าจะไม่ถอนนะครับเพราะว่า จะทำให้ระบบรากที่เขากำลังจะเดินเนี่ยจะเสียหายนะครับเนี่ยเห็นไหมครับอันนี้ต้นนี้ก็กำลังจะเริ่มแทงยอดแล้วนะครับ นะครับ แบบนี้นะครับ อันนี้ก็อีกต้นหนึ่งนะครับก็การแทงยอดมีแล้วนะครับ เราจะปลูกแบบผมจะปลูกแบบธรรมชาตินะครับก็จะไม่ให้ เตียนจนเกินไปนะครับ เพราะทุเรียนเนี่ยรากเขาเป็นระบบราก แขนงที่ ใช้ความเขาเรียกว่าอะไรครับ คือกระทบกระเทือนให้น้อยที่สุดนะครับ จากวัชพืชนะครับ แล้วเราก็จะใช้อินทรีย์วัตถุนะครับเห็นไหมครับ ผมจะใช้ใบไม้แห้ง เศษใบไม้แห้ง คลุมโคนไว้เพื่อรักษาความชุ่มชื้นนะครับ ให้กับ โคนต้น แล้วก็จะทำให้เขา ปรับปรุงดินไปในตัวนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ทุเรียน เดือนเดียวนะครับ เริ่ม เริ่มแตกยอดแล้ว แสดงว่ารากเขาเริ่มเดินแล้วนะครับ ผม อย่างนี้นะครับ ก็ สำหรับท่านที่จะปลูกทุเรียนนะครับ ในต่างถิ่นนะครับ ก็ต้องศึกษาเข้าใจกับตัวทุเรียนให้มากนะครับ ว่าเขาชอบ ดินแบบไหนอากาศแบบไหนนะครับ ศึกษาจาก YouTube ในส่วนที่เขาประสบผลสำเร็จก็นำมาปรับใช้เอานะครับ เพราะว่าแต่ละพื้นที่แต่ละสภาพภูมิอากาศไม่เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะนำเทคนิคจากของสวนนั้นๆมาใช้ให้ประสบผลสำเร็จในสวนเราทั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบนั้นเลยเป็นไปไม่ได้นะครับ เพราะว่าเราต้องเข้าใจพืชชนิดทุเรียนโดยเฉพาะเนี่ยมันเป็นพืชที่แตกต่างจากพืชชนิดอื่นนะครับ ไม่เหมือนมะม่วงมะขามนะครับ ที่จะเอาไปปลูกตรงไหนก็เจริญเติบโตได้นะครับ แต่ทุเรียนเนี่ยเป็นพืชที่ต้องเข้าใจเขานะครับ แล้วก็ปรับปรุงพื้นที่เราให้เข้ากับสภาพแวดล้อมที่เขาต้องการนะครับ แล้วก็จะประสบผลสำเร็จนะครับผมครับ ถ้ายังไงคลิปนี้เดี๋ยวผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้ามีอะไรแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันก็ยินดีนะครับผมผมส่วนผมอยู่ที่ตำบลห้วยสแกนะครับอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ก็ติดต่อผมหรือว่าเม้น ทักทายแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ